สบายดีทุกคนเนาะนี่แม่นวิธีวิธีชีวิตการหาปลาของชาวบ้านเนาะซึ่งมีวิธีการแบบคือกวาดมองเนาะ,ะหาปลาอยู่เซจำพอนสมัยที่เก่านี่ปลาลายอยู่เซนี่เนาะแต่เมื่อน,นี้จะเป็นอะไรนั่นคือวิชาการเนาะถือว่าเป็นผู้อาณางมปลาอยู่เนาะ ดูไปสังเกตว่าปลาน้อยปลาลายอยู่ทางเลือปลาน้อยปลาลายเพิ่นจะาูฮเนี่ยนคือวิาการของข้าเจ้าเนาะนี่อันนี้แม่นมองเนาะซึ่งอ่องอีดอากหนึ่งอยู่พูนอยู่ลุมลุมคุณเนาะอยู่ไกลไกลูเนาะซึ่งว่าซตัวนี้นี่ไหลผ่านมาแต่พูนอยู่กำเนิดมาแต่พูสังเฮเนาะคุนอันนี้เป็นวิาการ กำลังงมจับปลางมจับปลาอยู่เน,ะนาเออะน,น้ำก็ที่ว่า <พอ S 1> บุึกษปลเรือ,อรน้ำนี่เพ่งแต่กลางขาเนาะอันนั้นเป็นวิธีการกวาดมองอันนี้ขาหางเนาะจะขาหางพเพื่อมีปลาอยู่นี่ลนนนนปลาน้อยๆปลากระบอปงปลา ปลามันก็มีเยอะไปเลยเรานอนสำหรับ huh. ม um, yeah, uh ันโดนี่นี่เพราะว่าปลาที่ห้ามาเอาในมื่อนี้ก็จะเป็นปลาน้อยๆน้อยตัวใหญ่ปลาอยู่นี่ป่าอู้หลายๆปลาหลายปลาหลายเลยเนาะจับมาปลาอยู่ชัว่า พ่อมีอยู่ป่าแต่ว่าป่าโมใหญ่เนาะ,ะนี่แหละว,วิถีชีวิตคอง,งอยู่ลำเขาวิถีชีวิตแบบบ้านๆเนาะถึงสวรรแถวเขตนี้เขาจะใช้วิธีการหาป่าแบบนี้คือการนานากวาดมองโบอซื้อขาโบอซื้อมองโบเนาะนี่ป่าถึงป่าอาไรยามขาหางอโอ้ไปไปไปแล้วไปแล้วอ ซึ่งอากาศมันในการในมือน,นี้กับซีมีอากาศแบบว่าเย็นๆลมพัดวิวๆจากหน่อยเนาะลมพัดจอยๆแบบบรรยากาศตามมันทุกบรรน,นาเนาะ <ไป S 1> ถือว่าค่อยมกักนะค่อยมักแบบนี้เลยพนาวิธีชีวิตเนาะมันแบบว่าสงบดีเนาะมาหากินข้าวป่านี่มันแบบว่ามันได้ฟิวนะเนาะจากสีบรอนเลย